คลิปนี้ก็มาถึงเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมถุนกันบ้างนะครับทุกคน ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ภาพรวมของชาวเมถุนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ต้องบอกกันเหมือนเดิมนะว่าเป็นการทายดาวจรนะ เป็นการทายดาวจร สามารถดูได้นะครับ ฟังไว้เป็นแนวทางได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันตั้งแต่ดาวปีกันก่อนนะครับ ดาวมฤตยูนะครับ มฤตยูนี่อยู่ในภพเรือนวินาศนะครับ วินาศมันเกี่ยวกับความลับปกปิดซ่อนเร้นนะครับของชาวเมถุน ไอ้ตรงเนี้ยระวังเกี่ยวกับความลับจะถูกเปิดเผยนะ ใครทำอะไรไว้นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อะไรที่มันปกปิด แล้วก็ปกปิดเรื่องอะไรมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะ ในช่วงนี้งานที่เราแอบทำงานที่เราแบบ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่ใช่ไม่ดีนะ อาจจะเป็นงานดีก็ได้ แต่เราอาจจะยังไม่อยากให้ใครรู้ก็ได้ ก็ระวังก็เก็บไว้ให้เป็นความลับไว้ก่อน อาจจะรอเซอร์ไพรส์ก็ได้สำหรับชาวเมถุนบางคนนะครับ แต่ดาวเขาอยู่นานน่ะ ดาวเขาอยู่นานก็เราก็ฟังไว้เพลินๆแล้วกันนะครับ ดาวมฤตยูเหลืออีกต้องหกปีกว่าจะอยู่กว่าจะย้ายนะ เพราะฉะนั้นก็ฟังไปเพลินๆนะครับ ทีนี้มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพ มรณะไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับ ไอ้นี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะ หรือไม่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ เกี่ยวกับการเดินทาง ถ้าเกิดชาวเมถุนในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะ ก็ต้องระมัดระวังนะ เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเรื่องของประกันอะไรพวกนี้อย่าให้ขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถหรือว่าประกันชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับ การการการไว้ก่อนนะ แล้วก็เป็นการแก้เคล็ดไปในตัวด้วย นะครับ ดาวราหูนะไปอยู่ในภพเรือนกัมมะ นั่นหมายความว่าการงานเนี่ย ก็มีโอกาสเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ การงานมีโอกาสเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผู้ใหญ่อาจจะมีการสนับสนุนหรือไม่ก็ มีโอกาสเดินทางนะครับ การงานที่เราทำงานอยู่ อาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ให้มีเกณฑ์การเดินทางไปดูงานอะไรต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยก็มาอยู่ในภพเรือนวินาศ นะครับ กัมมะไปอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการ การงานที่แบบปกปิดซ่อนเร้นก็ได้ อาจจะมีงานลับๆ หรือว่างานอาจจะได้ไปต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะ ถ้าเกิดจะไทยเสียก็ระวังเกี่ยวกับความเสียหายจากการงาน นะครับ แต่อันนี้มันโอกาสน้อยนะครับ โอกาสน้อยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย งานเนี่ยมีโอกาสที่จะ คือมีโอกาสที่จะได้เกณฑ์การเดินทางจากหน้าที่การงานหรือไม่ก็ มีงานแบบ มีงานแบบเหมือนกับมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นน่ะแต่ยังไม่เปิดเผยอ่ะประมาณนั้นน่ะนะประมาณนั้น สำหรับชาวเมถุนนะ อันนี้ก็เป็น ดาวที่อยู่กันเป็นปีๆนะสำหรับชาวเมถุนทีนี้มาดู ดาวเดือนกันบ้างดาวที่อยู่เป็นเดือนๆนะครับ ลัคนาราศีเมถุนนะครับณตอนนี้นะครับมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์มาอยู่ร่วมกันนะครับดาวอาทิตย์มาจากอะไร ดาวอาทิตย์มาจากสหัชชะนะดาวศุกร์ก็มาจาก ปุตตะ นะ ก็ยุ่งอยู่กับการเดินทางยุ่งอยู่กับการ ญาติพี่น้องบุตรหลานบริวาร นะครับ ไม่ค่อยว่างเว้นสำหรับชาวเมถุนนะแล้วก็ตัวเราเนี่ยก็ยุ่งอยู่กับการหาเงินนะดาวพุธไปอยู่ในภพการเงิน นะครับหาไม่ได้ก็ใช้จ่ายไปกับตรงนี้แหละ นะครับ ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนพันธุนะครับเงินที่หาไม่ได้ก็ใช้จ่ายไปกับ รถบ้านที่ดินนะครับ รถบ้านที่ดินแล้วก็ บุตรบริวารคนใกล้ตัว นะ ก็ถือว่าเป็น เป็นรายจ่ายประจำแล้วกันสำหรับชาวเมถุนในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มาดู ดาวการงานกันบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตี๋พูดไปแล้วเนะการงานของชาวเมถุนนะก็คือดาว พฤหัสนะพฤหัสก็มีเกณฑ์ มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงาน นะแต่อีกมุมนึงนะครับก็ต้องระวังงานเกิดความเสียหายได้ นะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้อะ อาจจะมีการรั่วไหลทำให้เกิดความเสียหายเกี่ยวกับหน้าที่การงานได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับ แล้วก็ ดาว พฤหัสอีกภพหนึ่งนะครับก็มาจากภพปัตตนินะ งานที่มีการ คุยนะครับอาจจะมีเกณฑ์การคุยนะครับแบบลับๆกับคู่ค้าคู่สัญญา นะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้นะที่ยังบอกใครไม่ได้ นะครับอยู่ในระหว่างการพูดคุยการเจรจา นะครับก็เป็นไปได้สำหรับชาวเมถุนเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรัก ของชาวเมถุนก็คือดาวพฤหัส นะ ความรักของชาวเมถุนเนี่ยอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยก็ต้องระวังความรักที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันบ้างในช่วงนี้ นะครับอยู่ห่างไกลบ้างในช่วงนี้นะครับแล้วก็ สำหรับคนโสดนะ คนโสดในช่วงนี้ความรัก พี่ตี๋ดูแล้ว ยังดีนะครับดาวศุกร์นะปุตตะมาอยู่ร่วมลัคนาเนี่ย แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็ ถือว่ามีความมั่นคงอ่ะสำหรับคนโสด เอ้ยสำหรับคนที่ คนที่เริ่มพูดคุยนะกับ เพื่อนต่างเพศใหม่ๆ นะใครที่กำลังเริ่มคบค้าสมาคม นะความสัมพันธ์มันก็เริ่มมีความพัฒนาขึ้นนะเอาไว้ง่าย นะครับมีการพัฒนาขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวดาวศุกร์เขาก็จะย้ายนะ ดาวศุกร์เขาก็จะย้ายมาอยู่การเงินนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน นะเกี่ยวกับการความรักใหม่ๆเกิดขึ้นก็ต้องมีการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้เหมือนกัน นะครับ สำหรับคนมีคู่นะครับคนมีคู่ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะถ้าเกิดทายดีก็อาจจะมีโอกาสที่จะห่างไกลกันบ้างช่วงนี้นะครับ คู่ครองคนรักอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้ก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดทายเสียมันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรักคู่ครองก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับชาวเมถุน เรื่องของความรักก็ต้องค่อยๆคุยกันอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ นะใช้เหตุผลเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะเป็นภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคมนะก็ฟังเป็นเพลินๆนะฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ ใช้ชีวิตให้มีสตินะแล้วเราก็จะผ่านทุกวัน นะครับไปได้อย่างสบายๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ